พ่อพ่อแม่แม่ขาหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ทุกครั้งที่หนูไปรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะหนูไปในนามของ คนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะหนูแบกความเป็นคนเมืองกาญไปเต็มล้นเปี่ยมเลยนะคะ ไปสู้กับเขานะคะให้เขาเห็นว่า คนเมืองกาญก็มีความสามารถนะคะที่พอจะสู้เขาได้บ้างนะคะ ฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้คนเมืองกาญดังๆเลยจ้า และหนูก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่ อะไรนะคะ นัดพบหน้าอำเภอ อ๋อ ได้ท่อนหนึ่งอะค่ะ หนูร้องสดเลยได้ไหมคะแต่ว่ามันมันมันขึ้นว่าอะไรนะคะ มันขึ้นว่าอะไรคะ หนูลืมจริงๆหนูไม่ได้เล่นมุกนะคะเนี่ย แม่บอกหนู ขึ้นว่าอะไรนะคะ ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว พอแล้วค่ะ หนูจำเนื้อเพลงต่อไม่ได้แล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ก็นอกจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะคะหนูก็ยังขอขอบคุณนะคะแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ หนูขอสวัสดีทางโซเชียลนะคะอยู่ตรงไหน นี่หนึ่งกล้องนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ทางโซเชียลนะคะทางไลฟ์สดต่างๆนะคะภาคเหนือภาคใต้ที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ใจทศกัณฐ์ค่ะ เมื่อรักกันก็ชื่อ เมื่อรักคืนก็ ช้ำ แต่ชะไหน ใจยังไม่จำว่า รักทำให้เจ็บทุกที ปวดเหมือนโดนยาสั่ง รักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรา สู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจ ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำ มน เจ็บเพราะคนหน้า ใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะคะ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ ติดตามหานางเสียดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้า ใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ ขอบคุณค่ะ จบแล้วบทเพลงหัวใจทศกัณฐ์นะคะ เมื่อกี้มีระบบคัด ผิดพลาดสัญญาณหายเล็กน้อยขออภัยด้วยนะคะ ก็ฟังเพลงต่อเลย